สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ก็ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะเมื่อเช้าแม่ก็ ไลฟ์ ปันฟืนเนาะปันฟืน ทำชั่วโมงเนาะเพราะว่าแม่ ก็ทำหลายแม่ ก็ทำคลิปหลายวันแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ครบชั่วโมงของ YouTube เขาเนาะ แล้วก็ทำวันละนิดละหน่อยเนาะ ก็ มาพูดมาคุยกันกับ FC ลุงพลป้าแตนเนาะ เมื่อเช้านี้ลุงก็ มาทำร้านกาแฟแต่เช้าเลย ทำร้านกาแฟแต่เช้าแล้วก็ สายๆหน่อยก็ เห็นมา ใช้เครื่องเจาะหลุมปลูกต้นไม้เนาะปลูกต้นอะไรนะต้นดอกพุดหรือเปล่าเนาะ ใช้เครื่องเขาเรียกเครื่องเจาะเนาะเครื่องเจาะดินเนาะ เจาะ เพื่อ ทำเป็นหลุมปลูกดอกไม้แล้วปลูกต้นไม้ ก็ ทุ่นแรงไปอีกเนาะถ้าขุดมันก็หลายชั่วโมงเหมือนกันเนาะได้ตั้งหลายหลุมเนาะ ก็ทุ่นแรง YouTube ไปอีกเนาะ ก็ดีเนาะป้าก็ ป้าซื้อมาหรือลุงซื้อมาแม่ก็ไม่ได้ดูตอนซื้อเนาะ คิดว่าป้าคงไปซื้อมาแหละเพราะว่าลุงทำแต่งานเนาะคงไม่มีเวลาไปซื้อหรอก ก็เสร็จแล้วลุงก็ไปทำร้านกาแฟต่อเนาะ ร้านกาแฟก็เกือบเสร็จแล้วแหละก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเนาะ ก็คงจะ เสร็จในเร็ววันนี้แหละเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็เห็น คุณนาทีก็เอาอั่งเปามาแจก YouTube ทุกคนเนาะก็ได้กันทุกคนเนาะได้รับกันทุกคน แล้วก็ เห็นว่าวันที่27หรือเปล่าเนาะเห็นว่าจะมี อะไรนะหมอลำซิ่งเนาะหมอลำซิ่งมา คุณนาทีก็บนไว้เนาะบนปู่ไว้เนาะบนปู่ไว้ว่า ถ้ามีโชคก็จะเอาหมอลำซิ่งมาลงเนาะ ก็ สำเร็จเนาะก็ ตอนแรกก็จะเอาอะไรนะ ก็จะเอารถแห่เนาะก็ คุณนาทีก็บนหมอลำซิ่งเนาะก็เลยต้องเอาหมอลำซิ่งเนาะก็คุณยูก็ จัดการ หาหมอลำซิ่งมาเนาะ ก็เห็นว่าจะเป็นวันที่27หรือเปล่าเนาะวันศุกร์เนาะเป็นวันศุกร์ ก็เล่นแค่3 ชั่วโมงเนาะก็ เห็นคุณนาทีบอกว่าถ้าเล่น นานกว่านั้นก็กลัววัยรุ่นตีกันเนาะ กลัววัยรุ่นจะตีกัน ก็เลยเอาแค่3 ชั่วโมงเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็มาแก้บนแล้วก็ ใช้เวลา3 ชั่วโมงก็กำลังดีเนาะ ก็ไม่นานจนเกินไปแล้วก็ไม่ เวลาก็ไม่สั้นจนเกินไปแล้วก็กำลังพอดี3 ชั่วโมง ก็ ยูทูบเบอร์ก็คงจะได้สนุกกันในวันนั้นเนาะ ก็เสร็จแล้วก็ คุณนาทีก็พา ย่าอาชีก็อีกหลายคนเนาะไปเลี้ยงอาหารเนาะอาหาร ตอนที่กลับกกอกเนาะ ก็มีกิจกรรมเรื่อยๆเนาะที่จำปาดงเนาะก็ จะมีวันที่14อีกวันหนึ่งเนาะก็ กิจกรรมวันอะไรนะวันวาเลนไทน์เนาะ ก็จะมีทัวร์ทาง เจนิดอิสระเนาะทาง เจนิดอิสระเจอิสระพลังมดเนาะก็ จะพาทัวร์ไปที่จำปาดงเนาะ ก็ไปวันวาเลนไทน์ก็ไป เห็นว่าออก รถวันที่11เนาะเดินทางวันที่12เนาะ ก็คงจะ ไปเที่ยวที่อื่นด้วยเนาะก็ไปถึงจำปาดงก็วันที่14เนาะก็นอนที่จำปาดงคืนหนึ่งเนาะ แล้วก็ กลางคืนก็ ทานอาหารกับลุงกับป้าเนาะ ก็มีการ กินเลี้ยงกันนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ เสร็จแล้วก็คงจะ พาลูกทัวร์กลับกรุงเทพเนาะ ก็ดีนะเพราะ มีกิจกรรมไปเรื่อยๆเนาะจำปาดงเนาะมันก็จะดูไม่เงียบเนาะ ก็ YouTube ที่นั่นก็ได้ <coughs> คอนเทนต์กันไปด้วยเนาะ จะทำคอนเทนต์กันไปด้วย ก็ส่วนนางรำก็มีรำมาเรื่อยๆเนาะ เมื่อวานก็มีนางรำจำปาดง29 คนนะเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็วันนี้เมื่อเช้าอีก ก็มีหลายคนเนาะ เมื่อวานมีทั้งของจำปาดงแล้วก็มีทั้งของแม่ออฟเนาะ มีทั้งของ YouTube ด้วยแล้วก็มีของจำปาดงด้วย ส่วนเมื่อเช้านี้ก็มีของเสี่ยบอยเนาะ ก็น้องโฟกัสลูกสาวของเสี่ยบอยเนาะก็มาลำด้วยเนาะ5 คนกับน้องโฟกัสเนาะก็มีผู้ใหญ่4 คนแล้วก็มี น้องโฟกัสคนหนึ่งเนาะ ก็ดีนะแม่ว่าก็ทำให้เด็กแบบ มีการแสดงออกเนาะมีการแสดงออก ก็ โตไปก็เด็กก็จะได้มีการแสดงออกก็เป็นการแสดงออกที่ ดีเนาะ ก็เป็น เด็กก็มีความสุขด้วยเนาะเพราะว่าได้แสดงออกเนาะ ก็รำก็มีทุกวันเนาะก็ FC ก็ไปทุกวันเนาะที่จำปาดงเนาะ ส่วน พวกเราก็ถึงเป็น FC ก็ ไปให้กำลังใจกับทุกคนเนาะที่อยู่ ที่จำปาดงเนาะ ก็ให้กำลังใจกับทุกท่านเนาะ ให้กำลังใจกับลุงกับป้าด้วยเพราะว่า ทุกวันแกก็ไม่ได้พักเนาะลุงก็ทำงานทุกวันทำงานงอกๆๆทุกวัน ส่วนป้าก็ ไปซื้อของซื้ออะไรบ้างเนาะ ซื้อของ ให้ลุงบ้างก็เวลา ลุงก็ทำงานอยู่ที่จำปาดงส่วนป้าก็ไปซื้ออะไรที่ขาดเหลืออะไรก็ คุณเหน่งเมเดก็จะพาไปซื้อเนาะ ก็ ทุกคนก็มีหน้าที่กันเนาะส่วนแอดชัยก็ ตอนนี้ก็ช่วยลุงทำร้านกาแฟอยู่เนาะแอดชัยแอดชิดแล้วก็ สุเทพเนาะ ก็ช่วยทุกคนก็ช่วยกันก็ ส่วน ฝ่ายสวผู้สูงวัยก็ทำกับข้าวเนาะ ก็แม่ฮันนี่ก็ ตอนเช้าก็รดน้ำต้นไม้เนาะ พ่อเปาก็ถ้าพ่อเปาถ้ามาจำปาดงพ่อเปาก็ช่วยเนาะ ช่วยรดน้ำต้นไม้ ป้าท้ายบ้านก็ทำกับข้าว กับน้องมนเนาะน้องมนแฟนแอดชัยเนาะ ก็ ทุกคนก็สามัคคีกันดีเนาะ เราก็ซึ่งเป็น FT ก็อยู่ด้านนอกก็ คอยให้กำลังใจกับทุกคนแหละเนาะ ตอนนี้แม่ก็ไลฟ์ทำชั่วโมงอยู่เนาะก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะครบเนาะ จะครบ 4,000 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าไลฟ์วันหนึ่งก็บางทีก็8 นาทีบางทีก็10 นาทีอะไรเงี้ย ก็มันไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะบางวันก็ไม่ได้ไลฟ์ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าครบแล้วไม่รู้ว่ามันครบตอนไหนเนาะแม่ก็ไม่ดูไม่เป็นเหมือนกันเนาะไม่รู้จะทำอะไรต่อไปอีกเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันเนาะถ้าเจอคนที่เขาทำเป็นก็ ให้เขามาดูให้เนาะแต่ ที่บ้านแม่มันไม่มีคนทำ YouTube นะ ไม่มีคนเป็น YouTube ส่วนมากเขาก็เป็นชาวไร่ชาวนากันเนาะ ตื่นเช้าก็ไปไร่ไปสวนกันก็เขาไม่มีใครทำไม่มีใครดูด้วย YouTube ส่วนมากเขาจะดูโทรทัศน์กันแถวบ้าน เพราะว่าเขาไม่มีเวลามานั่งดูกันเนาะ ส่วนมากก็เป็นชาวไร่ชาวสวน ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าต่อไปแหละเนาะก็ แม่ก็ไม่ค่อยได้เม้นดอกไปแต่ละช่องมันก็จะไปกดไลค์ให้เฉยๆก็ไม่ค่อยเม้นเนาะ บางท่านก็อาจจะไม่รู้เลยซ้ำว่าแม่ไปกดไลค์ให้เพราะว่าแม่จะไปดูแล้วก็ไปกดไลค์ให้ จะไม่ค่อยเม้น ก็ไปกด หัวใจพัดบวกบวกให้แล้วก็ไปกดสติ๊กเกอร์แม่ก็ทำไม่เป็นเนาะกดไม่รู้เขาทำกันยังไงเนาะ แต่จะไปกดไลค์ให้ กดไลค์กด หัวใจบวกบวกแล้วก็กดอะไรนะกดเยี่ยมเยี่ยมให้เนาะ แล้วก็กดให้ทุกช่องเนาะแต่ว่า บางช่องแม่ก็ไปกดไลค์ให้เฉยแต่ว่าแม่ไม่ได้ เม้นไม่ได้อะไรเนาะบางช่องก็ไม่รู้จักแม่เนาะ ก็ ให้กำลังใจกับลุงกับป้าไป ช่องเดิมแม่ตั้งชื่อว่า แม่ส้มแป้นแฟมิลี่เนาะแล้วแม่ก็มาเปลี่ยนเป็น P24 เป็น P24 แฟมิลี่เนาะ ก็ทุกคนก็ บางช่องก็อาจจะไม่รู้เนาะ แต่ว่าชื่อช่องเดิมแม่ชื่อ แม่ส้มแป้นแฟมิลี่เนาะก็ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแม่ P24 แฟมิลี่เนาะ อากาศร้อนมากค่ะที่บ้าน หนาวแต่ช่วงกลางคืนมันจะมีอากาศมันจะหนาวนะแต่ว่ากลางวันมันจะอากาศร้อนมาก วันนี้ก็เป็นวันเที่ยวเนาะเมื่อวานนี้เป็นวันไหว้วันนี้ก็เป็นวันเที่ยว ตรุษจีนเนาะ ใครที่ไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวให้สนุกเนาะ แต่แม่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็อยู่แต่บ้านนี่แหละ เพราะเราก็มีอายุแล้วนะเดินทางไปไหนมาไหนมันก็ลำบากเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแม่ก็มาพูดมาคุยกับ FC เนาะก็ เมื่อวานนี้แม่ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะเมื่อวานกับวันก่อน ไม่ได้ไลฟ์ 2-3 วันแล้วเนาะแล้วก็เพิ่งมาไลฟ์เมื่อเช้านี้ ก็ ฟันฟืนก็ไปไลฟ์นั่ง ไม่ได้พูดอะไรหรอกก็ไปนั่งฟันฟืนอยู่ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่า แม่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับของลุงของป้าด้วย ก็กาแฟทีพีสกินทีพีสกินคอฟฟี่แล้วก็โกโก้ทีพีสกินแล้วก็เจลอาบน้ำทีพีสกินแล้วก็ เจลล้างหน้าทีพีสกินเนาะ แล้วก็เสื้อปู่ปาริจิตเนาะแล้วก็ อะไรนะ เหรียญองค์ปู่ปาริจิตแล้วก็ลูกแก้ว เนาะลูกแก้ว ก็ FC ท่านใดก็สนใจก็ ติดต่อไปทางแอดมินของลุงของป้าเลยเนาะ ก็แม่ก็ จำเบอร์ไม่ค่อยได้แล้วก็คิดว่า FC ก็คงจะดูกันก็คงจะจำเบอร์ได้นั่นแหละเนาะก็ ติดต่อไปทางแอดมินได้เนาะ คลิปนี้แม่ก็ขอลงคลิปเพียงเท่านี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ